เปิดจักรวาล SMS Marketing การตลาดทรงพลังแห่งยุคออนไลน์ เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่านี่คือโลกยุคสมัยใหม่ ยุคสมาร์ทโฟน ยุคอินเทอร์เน็ต ยุคที่คุณสามารถยิงโฆษณาออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือว่า TikTok Ad เป็นต้น จากโน้ตบุ๊กหรือสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเพื่อขายของให้กลุ่มเป้าหมายทั่วประเทศ แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่า การตลาดออนไลน์ที่กลับสร้างผลตอบแทนอย่างน่าทึ่งในยุคอินเทอร์เน็ตแบบนี้กลับกลายเป็นการทำ remarketing ไปยังเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า ที่มาที่ไปคือ ผมนั้นให้ความสำคัญกับการทำ list building มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บชื่อเบอร์โทรและอีเมลตลอดเส้นทางของการทำ sales funnel เก็บตั้งแต่ช่วงแจก Exclusive Bonus เพื่อหารายชื่อกลุ่มเป้าหมายเข้าสู่ระบบ ไปจนถึงการเปิดใบออเดอร์ในระบบไว้ก่อน เอาข้อมูลผู้สนใจสินค้ามาก่อนแล้วค่อย follow up ตามไปในภายหลัง โดยตอนนั้นผมก็ใช้โปรแกรมบริหารออเดอร์ของทางเพจ สามหกห้า ผ่านไปปีเศษปรากฏว่าใบออเดอร์ที่เปิดไว้ในระบบนั้นมีถึงมากกว่า ห้าพัน รายการ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีทั้งที่ปิดการขายสำเร็จและไม่สำเร็จนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็มีครบทั้งชื่อเบอร์โทรและอีเมล ซึ่งแน่นอนว่าบางรายการซ้ำกัน บางรายการใช้ไม่ได้แล้ว แต่โดยคร่าวเกินครึ่งหนึ่งนำไปใช้ Remarketing ได้ ประกอบกับช่วงนั้น Facebook เริ่มมีการปรับปรุงระบบบ่อย การยิงโฆษณา Facebook เริ่มไม่เสถียร ได้ผลวันแรกวันต่อมาไม่ได้ผล ปรับ ad ทีนึง ad พังทั้งระบบ ยอดขายเริ่มไม่คุ้มกับเงินที่เสียไป ผมจึงเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดและการขายใหม่ทั้งหมด โดยหันมาใช้วิธี Remarketing ไปยังฐานข้อมูลกลุ่มเป้าหมายและลูกค้าทั้งกว่า ห้าพัน รายการในระบบนั่นเอง โดยในตอนนั้นผมใช้วิธีบ้านๆก็คือ Telesales โทรศัพท์ไปขายของตรงๆ และผลปรากฏว่าได้ยอดขายเดือนละเจ็ดหลักติดกัน สาม เดือน นับเป็นผลตอบแทนที่น่าพอใจมาก เพราะช่วงที่ระบบโฆษณา Facebook เริ่มมีประสิทธิภาพน้อย ค่าโฆษณา Facebook ของแคมเปญหนึ่งๆอาจจะพุ่งไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย แปลว่ายอดขาย หนึ่ง ล้านบาท ค่าโฆษณาปาไปแล้ว สี่แสน ส่วนค่าจ้างและค่าคอมมิชชั่นของแอดมินนั้นต่างหากนะครับ แต่การ remarketing ไปยังฐานข้อมูลในมือโดยการติดต่อตรงเข้าไปยังเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า ยอดขายเท่ากันแต่มีค่าใช้จ่ายในแคมเปญนั้นๆเพียงไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นคือค่าดำเนินงานทั่วไปต่างๆ และค่าจ้างหรือค่าคอมมิชชั่นของแอดมินเป็นต้น ถึงจุดนี้จึงต้องขอแนะนำเจ้าของธุรกิจทุกท่านว่าเบอร์โทรสำคัญมาก เบอร์โทรศัพท์ของกลุ่มเป้าหมายหรือฐานลูกค้าเก่าในระบบ คือสิ่งแรก สิ่งเดียว และสิ่งสุดท้าย ที่จะทำให้บริษัทของคุณเกิดยอดขายมหาศาล ต่อให้บัญชีโซเชียลมีเดียหรือบัญชียิงโฆษณาของคุณจะใช้การไม่ได้สักบัญชีเดียว และที่สำคัญ ปัจจุบันคุณไม่ต้องมานั่งโทรหาลูกค้าทีละคนเหมือนสมัยก่อน เพราะวันนี้คุณมีโปรแกรม SMS Marketing เช่น SMSKUB เป็นต้น ที่คุณสามารถใช้ broadcast ข้อความถึงกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น และต่อไปนี้คือวิกฤตบนโลกออนไลน์ที่กำลังจะกลายเป็นโอกาสของคนที่เริ่มปรับกลยุทธ์ก่อน และเริ่มต้นเข้ามาทำการตลาดผ่าน SMS Marketing เป็นกลุ่มแรกๆ Ericsson and the Redicate Group รายงานว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีผู้ใช้สมาร์ทโฟนประมาณ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน หรือประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกนะครับ และยังคาดการณ์ต่อไปว่าในปี สองพันยี่สิบห้า จะทะลุ เจ็ดพัน ล้านคน หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ส่วนทางด้าน World Advertising Research Center พยากรณ์พฤติกรรมกลุ่มผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตว่า ณ ตอนนั้นพวกเขาอาจจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านอุปกรณ์มือถือแต่เพียงอย่างเดียวในสัดส่วนที่สูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเรามาดูเรื่องของ Open Rate กันนะครับ Open Rate หรืออัตราการเปิดอ่านข้อความ SMS Marketing สูงมากเมื่อเทียบกับ Messaging App ต่างๆ ข้อความ SMS Marketing มีอัตราการเปิดอ่าน เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเปิดอ่านภายใน สาม นาทีแรกสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีอัตรา Click Through Rate หรือว่า ซี ที อาร์ ที่สูงถึง สิบเก้าถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูข้อความใน Email Marketing นะครับ Email Marketing นั้นมีอัตราการเปิดอ่านเพียง ยี่สิบแปดถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน ซี ที อาร์ นั้นต่ำยิ่งกว่าคือ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนข้อความจาก Instant Messaging App เช่น Facebook Messenger Chatbot นั้นอาการหนักยิ่งกว่า แม้ช่วงแรกที่แอปเพิ่งเข้าสู่ตลาด การตลาดด้วยวิธีนี้มีอัตรา Open Rate ที่สูงถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ภายหลังลูกค้าเริ่มรู้สึกว่าข้อความการตลาดผ่าน Facebook Messenger นั้นคุกคามความเป็นส่วนตัวเกินไป ตัวโปรแกรมแชทบอทเองก็เริ่มเข้มงวดมากขึ้น มีเงื่อนไขและข้อจำกัดในการส่งข้อความมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหากละเมิดแล้วจะถูกแบนบัญชีแชทบอทและลามไปถึงแบนบางฟังก์ชันการใช้งานของ Facebook Ad อีกด้วย ส่วนตัวผมนั้นเคยประสบหายนะทางการตลาดเช่นนี้มาแล้วนะครับ เมื่อวางแผนแคมเปญการตลาดมาอย่างดีแล้ว แต่พอถึงวันที่จะต้อง broadcast ข้อความผ่านทาง Facebook Messenger Chatbot ปรากฏว่ามันเปลี่ยนกฎ สิ่งที่เคยทำได้ทำไม่ได้แล้ว และถ้าจะทำแบบนี้ต้องไปทำแบบนี้ก่อนเป็นต้น จากนั้นผมก็โดนบล็อกบัญชีแชทบอทและถูกแบนบัญชียิงโฆษณาในส่วนของการยิงโฆษณาแบบทักแชทชั่วคราว ตอนนั้นผมแทบจะไม่เหลือหนทางทำอะไรแล้วจริงๆ สินทรัพย์ทางข้อมูลที่ยังเหลือในอำนาจควบคุมของผมจริงๆ ก็คือเบอร์โทรและก็อีเมลของลูกค้า ที่ทำให้ยังสามารถสื่อสารกับพวกเขาได้แม้ระบบ broadcast ผ่านช่องทางอื่นๆ จะถูกระงับชั่วคราวไปแล้วนั่นเองครับ และในตอนถัดไปจะไปลงลึกในรายละเอียดของ SMS Marketing ว่ามันมีวัตถุประสงค์อย่างไร และมันกำลังจะมีบทบาทสำคัญมากอย่างไรในยุคที่ตลาดกำลังต่อต้านโฆษณาออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ในบทนี้ตอนนี้จะประกอบไปด้วยข้อมูลที่มีความสำคัญต่อการกำหนดกลยุทธ์ในการทำ SMS Marketing กับธุรกิจของคุณอย่างมากนะครับ ฉะนั้นห้ามพลาดเลยกับ สิบสอง ผลสำรวจจากลูกค้าเพื่อการวางแผนกลยุทธ์ SMS Marketing อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ผลสำรวจเหล่านี้จัดทำโดย Yotpo เป็นบริษัทที่ให้บริการซอฟต์แวร์การตลาดสำหรับธุรกิจ e-commerce ไปเริ่มกันเลยกับผลสำรวจที่หนึ่ง เขาถามว่า ลูกค้านะครับมีการสมัครรับ SMS จากแบรนด์ต่างๆ นั้นเฉลี่ยแล้วกี่แบรนด์ด้วยกัน สาม ลำดับแรกนะครับ ลำดับที่หนึ่ง ไม่รับเลยมี สิบสามเปอร์เซ็นต์ รับ หนึ่งถึงสี่ แบรนด์ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าถึงแปด แบรนด์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นลูกค้านะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยจะรับมากที่สุดนะฮะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือจะรับกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสี่ แบรนด์นั่นเองทีนี้เราจะไปที่ผลสำรวจในกลุ่มของเหตุผลในการตัดสินใจสมัครรับข้อความจากแบรนด์ต่างๆนะครับ ผลสำรวจนี้ถามว่าลูกค้านะครับมีแนวโน้มที่จะสมัครรับ SMS ในช่วง stage ไหนนะครับผมก็ลำดับนะฮะ สาม สี่ ลำดับนะครับ ลำดับที่หนึ่ง before my first purchase ก็คือก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้านะครับ มีการสมัคร SMS ไปแล้วเนี่ยถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ตามมาด้วย after my first purchase ก็คือหลังจากซื้อไปแล้วนะครับ ถึงจะสมัครรับ SMS แล้วลำดับที่สามก็ต้องซื้อไปสักพักหนึ่งฮะถึงจะยอมสมัครรับ SMS ซึ่งส่วนนี้มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคือไม่สมัครเลยนะฮะแม้จะซื้อสินค้าแล้วก็ไม่ขอรับ SMS ใดๆจากแบรนด์เลย ต่อมาผลสำรวจลำดับที่สามนะครับมีการถามว่าแล้วอะไรนะครับที่จะเป็นตัวใช้ในการพิจารณาว่าจะสมัครหรือไม่สมัครรับ SMS จากแบรนด์นะครับผม ซึ่งเราจะดูกันที่สามอันดับแรกนะครับเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่งนะครับผมก็คือตัวของข้อเสนอที่จะให้ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยสมัครรับ SMS จากแบรนด์มีอะไรจะเสนอให้ไหมถ้ามีนะครับเนี่ยจะเป็นตัวที่จะพิจารณาเป็นอันดับต้นๆเลยคือสูงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าแบรนด์นะฮะเสนอพวกส่วนลด offer ต่างๆเนี่ยโอเคเลยเขาพร้อมที่จะสมัครรับ SMS นะครับลำดับที่สองก็คือเขาจะพิจารณาว่าเขามีแนวโน้มจะซื้อสินค้าจากแบรนด์เนี่ยบ่อยแค่ไหนถ้าซื้อบ่อยนะครับก็จะพิจารณาสมัครนะครับซึ่งอันนี้จะอยู่เป็นลำดับที่สองคือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วลำดับที่สามนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะพิจารณาว่า สินค้าของแบรนด์นะครับผมมันเกี่ยวข้องกับความต้องการของเขาหรือไม่ ถ้าเกี่ยวก็จะสมัครนะครับ ผลสำรวจลำดับที่ สี่ อันนี้จะเป็นเรื่องของ motivate ก็คือแล้วอะไรนะฮะที่มันจะเป็นการกระตุ้นให้เขาสมัครเร็วขึ้น เมื่อสักครู่นี้คือการพิจารณา อันนี้คือการกระตุ้นให้สมัครหรือว่าตัดสินใจเร็วยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สาม อันดับแรกนะครับ อันดับที่ หนึ่ง คือ unlocking a one time discount code ก็คือมีการแจกโค้ดส่วนลดนั่นเองนะครับผม สมัครแล้วรับโค้ดส่วนลดทันทีเนี่ย ก็จะเป็นการกระตุ้นให้เขาสมัครนะฮะ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย ที่จะสมัครด้วยการกระตุ้นแบบนี้ ลำดับที่สองนะครับก็คือการที่เขารู้สึกว่าการสมัคร SMS เนี่ยมันจะทำให้เขาเข้าถึงข้อมูลของโปรโมชั่น แล้วก็ข้อมูลของข่าวสารสินค้าใหม่เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ง่ายขึ้นเนี่ยเขาก็อยากจะสมัครนะครับ อันนี้จะเป็นอันดับที่ สอง สัดส่วน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วลำดับที่สามนะครับสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับจะตัดสินใจสมัครเร็วขึ้นนะครับ เพราะเขาต้องการที่จะรับทราบนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลสินค้าที่เขาสั่งว่าถ้าถ้าเกิดว่าแบรนด์นี้มีการเสนอว่าจะแจ้งข้อมูลในการจัดส่งสินค้าเนี่ยผ่านทาง SMS นะครับ ก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้เขาเนี่ยสมัครนะครับ เป็นสัดส่วนถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยอยู่ลำดับ สาม นะครับ ต่อมาเป็นการสำรวจเกี่ยวกับความต้องการหรือว่าความคาดหวังเกี่ยวกับความเร็วในการรับข่าวสารจากแบรนด์ผ่าน SMS ลำดับที่หนึ่งนะครับบอกว่าการสมัคร SMS นั้นเพราะว่าเขาคาดหวังแล้วก็ต้องการที่จะได้รับข่าวสารเนี่ยทันที คือถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่น มีข้อเสนอมีอัปเดตเกี่ยวกับสินค้าและบริการเนี่ยเขาต้องการรับข่าวสารทันที นี่คือเหตุผลอันดับที่หนึ่งในการสมัครรับ SMS จากแบรนด์ ลำดับที่สองนะครับให้เหตุผลในการรับสมัคร SMS จากแบรนด์ก็เพราะว่าในกล่องอีเมลของเขาครับมันเต็มไปด้วยข้อความแล้วเขาไม่อยากจะเปิดอีเมลนั่นเอง ฉะนั้นอยากจะขอรับข้อความที่เขาอยากได้จากแบรนด์จริงๆเนี่ยผ่าน SMS อันนี้อยู่ลำดับที่สอง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของผลสำรวจ และลำดับที่ สาม ก็คือ เขาสมัครรับ SMS เพราะต้องการที่จะสื่อสารกับแบรนด์แบบ one on one คือโต้ตอบผ่าน SMS แบบเป็นเรียกว่าเหมือนกับเป็น วี ไอ พี นั่นเองนะครับผม จึงสมัครรับ SMS อยู่ลำดับที่ สาม สัดส่วน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้จะเป็นผลสำรวจถามว่าทำไมคุณถึงชอบ SMS มากกว่าช่องทางอื่นนะครับ ก็ในผลสำรวจนะครับลำดับที่ หนึ่ง สัดส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผลสำรวจบอกว่าเขารู้สึกว่ามันได้รับข้อความเนี่ยที่ปัจจุบันทันด่วนนะครับรวดเร็วแล้วก็ทันทีนั่นเอง ก็เหตุผลจะคล้ายๆกันนะคือความเร็วอ่ะคือคนตัดสินใจสมัคร SMS เพราะว่าเขาอยากได้ข้อมูลที่เร็วที่สุดจากแบรนด์นะครับ แล้วลำดับที่ สอง ก็คือให้เหตุผลว่าก็เขาคิดว่ามันง่ายต่อการ sign out sign out ก็คือหมายถึงว่ายกเลิกรับข้อความนั่นเอง แล้วก็ลำดับที่ สาม นะครับ สี่สิบสอ องเปอร์เซ็นต์ ของผลสำรวจบอกว่า เขาสมัคร SMS เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็น personal มากกว่า ก็อันนี้ดูเหมือนว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะสื่อสารกับแบรนด์แบบเป็นส่วนตัวนั่นเอง ก็จะเหตุผลคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเขารู้สึกว่ามันเป็น one on one ลูกค้าอยากได้ความเป็น personal ความเป็นส่วนตัว ความเป็น วี ไอ พี ในการคุยกับแบรนด์โดยตรงนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นผลสำรวจด้านความมีส่วนร่วมกับแบรนด์ ผลสำรวจถามว่าถ้าคุณสามารถที่จะ customize หรือว่าปรับแต่งการรับข้อความได้เนี่ยลูกค้าอยากจะปรับแต่งอะไรเป็นพิเศษนะครับ ลำดับที่หนึ่งเลยนะฮะสัดส่วนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย บอกว่าอยากจะปรับแต่งประเภทการรับข้อความ เช่น สามารถที่จะเลือกรับอะไรเป็นพิเศษได้นะฮะสามารถที่จะเลือกรับพวกข้อเสนอส่วนลด หรือว่าข้อเสนอสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า วี ไอ พี หรือว่าข้อเสนอสินค้าใหม่เนี่ยสามารถปรับแต่งว่าจะรับอะไรเป็นพิเศษได้ อันนี้เขาอยากได้แบบนี้ แล้วลำดับที่สองนะครับก็คือสามารถ ปรับความถี่ในการรับข้อความได้ตามใจชอบของเขานะครับว่าจะรับถี่แค่ไหนนะอันนี้อยู่อันดับที่สองสัดส่วน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และลำดับที่สามนะครับสัดส่วน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผลสำรวจเนี่ย บอกว่าเขาอยากที่จะปรับแต่งในเรื่องของการนำเสนอสินค้าเฉพาะกลุ่ม ก็คือเขาสนใจอะไรอ่ะเขาก็อยากจะปรับแต่งให้รับแต่ข้อมูลของสินค้ากลุ่มนั้นๆเป็นหลัก แล้วผลสำรวจนี้ถามกลุ่มเป้าหมายหรือว่าถามลูกค้าว่า ข้อความแบบไหนที่คุณรู้สึกว่า engaging นะฮะก็คือรู้สึกว่ามันมันตรงกับความต้องการของเขาเวลาที่เขาได้รับข้อความนะฮะข้อความประเภทไหน ก็อันดับที่หนึ่งนะครับสัดส่วนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลสำรวจเลยนะฮะบอกว่าการที่แบรนด์เนี่ยส่งข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องกับความสนใจหรือว่าเกี่ยวข้องกับประวัติการสั่งซื้อในอดีตนะฮะอันเนี้ยเขารู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยส่งข้อมูลที่ตรงใจหรือว่าเข้าใจเขาจริงๆลำดับที่สองนะครับก็คือแบรนด์นะฮะมีการส่ง direct link นะไปยังเว็บไซต์ที่ขายสินค้าอันเนี้ยก็คือพอใจแล้วนะการทำแบบนี้ <laughs> อยู่ลำดับที่สองนะฮะเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ ผลสำรวจแล้วก็ลำดับที่สาม สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผลสำรวจนะครับคือเขา อยากให้แบรนด์เนี่ยถามคำถามนะฮะว่าแบบเอ้ยมีอะไรให้ช่วยไหมสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอยากได้อะไรเงี้ยคือเขาอยากให้แบรนด์เนี่ยถามแบบนี้การถามเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าแบรนด์สนใจแล้วก็ ถูกใจเขามากกว่านะครับในการถามลูกค้าบ้างนะฮะอยู่อันดับ สาม เลย ส่วนหัวข้อนี้นะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับ visual content visual content ก็คือเป็น content ที่เป็นรูปภาพ คือ SMS เนี่ยมันเป็น text แต่ว่ามันสามารถแนบไฟล์รูปภาพได้ แล้วเขาก็ถามว่าชอบ visual content แบบไหนนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเขาต้องการรูปภาพประเภท sneak peeks แล้วก็ behind the scene content นะครับ ก็คือแบบเป็นคอนเทนต์ที่เบื้องหลังคอนเทนต์ที่เป็นเป็นธรรมชาตินะฮะของแบรนด์ให้มากที่สุดเนี่ยเขาอยากได้แบบนี้ แต่ว่าลำดับที่สองนะครับก็คืออยากจะได้รูปภาพ product photo from real customers ก็ก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน แต่ว่าอยากจะได้รูปที่มาจากลูกค้าด้วยกันเนี่ยกำลังใช้สินค้าอยู่ แล้วก็ลำดับที่สามเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะก็อยากได้รูปภาพที่ professional photo คือรูปภาพอย่างเป็นทางการสวยๆเลยจากแบรนด์นั่นเอง ส่วนผลสำรวจนี้นะครับ ก็จะเป็นการถามว่าข้อความประเภทไหนที่จะช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็วขึ้นนะครับลำดับที่ หนึ่ง เลยนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่า personalized offer ก็คือการเสนอสินค้าที่มันตรงกับความต้องการของเขาจริงๆนะฮะก็มันก็จะอ้างอิงจากความสนใจหรือว่าประวัติการสั่งซื้อในอดีตนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าแบรนด์สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้นะฮะมาดูแล้วก็วางแผนในการส่งข้อความได้ตรงกลุ่มลูกค้าตรงความต้องการของกลุ่มลูกค้านั้นๆนะฮะ อันเนี้ยมันจะช่วยเขาตัดสินใจในการซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นด้วย ลำดับที่สองนะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บอกว่าพวก point หรือว่า reward ที่เขาจะได้รับจากการซื้อสินค้าครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นตัวช่วยตัดสินใจเลย ถ้าซื้อแล้วได้ point ได้ reward เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตนะฮะไปแลกของไปแลกส่วนลดเนี่ยโอเคเลย อันเนี้ยเขาตัดสินใจเร็ว <laughs> ขึ้นแน่ๆนะครับตรงนี้ และอันดับที่สามนะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะบอกว่าถ้าเขานะฮะมีคำถามแล้ว text ไปหาแบรนด์แล้วแบรนด์เนี่ยตอบกลับมาเร็ว อันนี้คือช่วยในการตัดสินใจซื้อได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจนะ น่าจะเหมือนกับในบ้านเราก็เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ขายของก็มีการทักแชทคุยแชทใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราตอบแชทเร็ว <laughs> มันก็จะช่วยเรา มันก็จะช่วยให้ลูกค้านะครับมีการตัดสินใจซื้อได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้นเช่นกัน ก็ดูเหมือนกับว่าในต่างประเทศก็ก็เป็นเหมือนกันนะครับ คือลูกค้าเนี่ยถ้าเขาได้รับการตอบกลับที่รวดเร็ว เขาก็จะตัดสินใจซื้อได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้น และมาถึงกลุ่มผลสำรวจสุดท้ายนะครับสองอันสุดท้ายนะก็คืออันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง จะเป็นผลสำรวจด้านความกังวลต่อการสมัครรับข้อความจากแบรนด์ ลูกค้ากังวลอะไรบ้างไปดูกันนะครับลำดับที่ สิบเอ็ด เหตุผลที่เขาจะไม่สมัครรับข้อความจากแบรนด์นะครับ อันดับที่หนึ่ง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะก็บอกว่ากังวลว่าแบรนด์เนี่ยจะส่งข้อความถี่เกินไป อันดับที่สอง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กังวลว่าแบรนด์จะแชร์ข้อมูลส่วนตัวของเขาให้กับบุคคลที่สาม และอันดับที่สาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบรนด์เนี่ยไม่มีการให้ incentive นะก็คือไม่มีการ offer รางวัล ของขวัญส่วนลดใดๆเลยในการที่จะแลกกับการที่เขาจะต้องมาสมัครรับข้อความเนี่ยเขาก็จะไม่สมัคร และมาถึงผลสำรวจสุดท้ายผลสำรวจที่ สิบสอง นะครับ เหตุผลที่ลูกค้าจะยกเลิกรับข้อความจากแบรนด์ ลำดับที่หนึ่งนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับ เพราะว่ามันสืบเนื่องมาจากข้อเมื่อสักครู่นี้ ลำดับที่หนึ่ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะยกเลิกรับข้อความถ้าเขาได้รับการส่ง sms ที่มากเกินไป ลำดับที่สอง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะยกเลิกข้อความก็เพราะว่าข้อความที่ส่งมานั้นไม่เกี่ยวข้องกับความสนใจ แล้วก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขา และลำดับที่สาม <laughs> อันนี้น่าสนใจนะครับ คือถ้าข้อความเนี่ยมันยาวเกินไป เขาก็จะไม่เอานะยกเลิกดีกว่าไม่รับแล้วนะครับ ลำดับที่สาม ทีนี้ใน survey นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อให้จบกันทั้งหมดเลยดีกว่า เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันน่าสนใจมากนะครับ ต่อมาก็มาที่เหตุผลที่สี่ คือถ้าข้อความนั้นมัน too salesy หรือ อีกความหมายนึงก็คือมัน hard sell นั่นเอง คือยัดเยียดตะบี้ตะบันขายมากเกินไป โดยไม่มีข้อความแบบมาสร้างความสัมพันธ์ด้านอื่นเลย แบบนี้ลูกค้าก็ไม่เอาเหมือนกัน แล้วก็จะขอยกเลิกรับข้อความ ต่อมาลำดับที่ห้า จะยกเลิกรับข้อความถ้าหากว่า text นะฮะ ตัวข้อความเนี้ยมันมีตัวสะกดที่ผิดมากเกินไป เขาก็อาจจะรำคาญแล้วก็มองเห็นว่าแบรนด์ไม่ไม่เป็นมืออาชีพนะฮะ แล้วก็ยกเลิกรับดีกว่า ลำดับที่หก ลูกค้าจะยกเลิกรับข้อความถ้าหากว่าข้อความที่ส่งมาจากแบรนด์นั้นมันไม่ถูก personalization นะครับ personalization ก็คือการที่ปรับแต่งข้อความและข้อเสนอที่มันตรงกับความต้องการของเขามากที่สุด ซึ่งตรงนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลนะฮะของแบรนด์ ข้อมูลของลูกค้าที่แบรนด์มีอยู่ในมือ แล้วก็สามารถเอามาจำแนก แล้วก็แยกส่งตามความต้องการของแต่ละคนเนี่ยได้อย่างแม่นยำนะฮะ อันนี้เรียกว่าเป็นการ personalization ถ้ามันไม่ตรงกันบ่อยๆเนี่ยลูกค้าก็บอกว่าจะยกเลิกรับข้อความ แล้วสุดท้าย สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ others ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษ แล้วเดี๋ยวแถมท้ายนะครับผม แถมท้ายอีกหนึ่งอันเลยนะครับ ก็คือช่วงเวลาที่ลูกค้ายินดีรับข้อความ ช่วงเวลาที่ลูกค้ายินดีรับข้อความมากที่สุดนะครับ อยู่ที่ประมาณเที่ยงวันนะฮะ เที่ยงวันถึงบ่ายสามเนี่ย สูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เขาสะดวก ฉะนั้นคุณก็ลองเอาข้อมูลนี้นะครับ ไปใช้ในการวางแผนนะ ว่าช่วงเวลาไหนที่น่าจะส่งหาลูกค้ามากที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าดูจากผลสำรวจนี้ก็จะอยู่ที่หลักๆน่าจะมีสองช่วง คือช่วงเช้า เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง แล้วก็ช่วงที่สองคือเที่ยงถึงบ่ายสาม แต่อย่างไรก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น survey ที่เขาเก็บมาจากต่างประเทศ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องเอามาทดสอบก่อนก็ได้นะครับ ว่าถ้านะทดสอบในประเทศไทยเนี่ยแล้วช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นนะช่วงไหนเนี่ยผลตอบรับดีนะครับ ช่วงไหนคนเปิดอ่านช่วงไหนยอดขายมาดีเนี่ยก็ลองมา test ดูอีกทีหนึ่งและนี่คือ สิบสอง ผลสำรวจจากลูกค้าเพื่อการวางแผนกลยุทธ์ SMS Marketing อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด